BM M4 Convertible ที่สุดของสายสะสมห้ามพลาดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 30 ปี ผลิตมาเพียงแค่ 300 คันทั่วโลก และมีในไทยเพียงแค่ 2 คันเท่านั้นจ้า คันนี้ถือว่ามัน1ใน 300 คันเลยนะคะ ค่ะ เป็นรุ่น Edition นะคะรุ่นที่ครบรอบ 30 ปีค่ะ เป็นตัวเปิดประทุนนะคะ ที่เป็นหลังคาแข็งค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 18 ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบทักทายกันมาได้เลยค่ะ วิ่งเพียงแค่หมื่นกว่าเท่านั้นนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 8,909,000 วันนี้ประหยัดไปเลยค่ะ 3 ล้านนะคะ ราคาซื้อสด 5,990,000 บาท สภาพป้ายแดงเลยนะคะ และถ้าผ่อนต่อนะคะ ก็ดาวอยู่ที่1,995,000และผ่อนต่ออีก 32 เดือน เดือนละ 136,880 บาทค่ะ รถสวยสภาพดีไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักทายมาด่วนเลย รถสวยดีๆ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ และรถคันนี้ก็ไม่สามารถที่จะสั่งได้แล้ว เพราะมันมีเพียงแค่ 2 คันในประเทศไทย เป็นรุ่น limited นะคะ ที่ผลิตมาน้อยมาก 2 คันในไทยก็จะมีสีเหลือง และก็คันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีมาเก๊าบลูค่ะ สนใจโทรมาเลยค่ะ 025874666 หรือ 0866681999 นะคะ BM M4 Convertible Edition นะคะ ยังมี BSI นะคะ ถึงปี 2028 ค่ะ